Welcome to 4 Week Challenge Stay Home Stay Fit with Zen Body ครับผม และนี่ก็คือโปรแกรมที่ 2 ของ week ที่ 1 ครับ โปรแกรมนี้เราจะฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อ upper body กันเนาะและแน่นอนวันนี้โค้ชบางกอกไม่ได้อยู่คนเดียวครับ อยู่กับ Ryan Tang Zen the Idol และ Beer Zen the Idol โอ้เย่วันนี้เราจะฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงบนกันครับ โดยที่ฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อหลังด้านบน หน้าอกหัวไหล่แล้วก็แขนนะครับผมวันนี้เราจะมีทั้งหมด 6 ท่าเนาะ โดยที่ 5 ท่าจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ upper body แล้วก็จะมีแค่ 1 ท่าที่เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงล่างก็คือขาใช่ไหมกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงล่างที่เราทำ1ท่าวันนี้ก็คือทำเพื่อไปกระตุ้นการฟื้นตัวของขาที่เราใช้ไปเมื่อวันพุธนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเราจะมาดูครับอุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้เป็นอุปกรณ์ง่ายๆครับใช้ดัมเบลเบาๆ 2 อัน แล้วก็สิ่งที่ทุกบ้านต้องมีแน่นอนก็คือเก้าอี้ 1 ตัวนะครับท่าแรกชื่อว่า one arm dumbbell row ครับหยิบเก้าอี้กันมาเลยคนหนึ่งตัวท่านี้ครับเป็นท่าที่ฝึกกล้ามเนื้อทีละข้าง ทีนี้แน่นอนว่าเวลาเราจะฝึกกล้ามเนื้อทีละข้างเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราควรจะเริ่มจากข้างที่ไม่ถนัดก่อนเสมอนะเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากข้างที่ถนัดก่อนข้างที่ถนัดก่อนทำเสร็จปุ๊บหัวใจเต้นเร็วขึ้นหน่อยๆเริ่มมีความเหนื่อยแล้วมาทำต่อด้วยข้างที่ไม่ถนัดมันก็มีแนวโน้มที่จะทำจำนวนครั้งได้น้อยกว่าปกติ ซึ่งจะยิ่งส่งผลให้ความไม่สมดุลในแง่ของความแข็งแรงของสองข้างเนี่ยต่างกันมากขึ้นเนาะในที่นี้พวกเราสามหนุ่มถนัดขวาหมดเลยครับเราจะเริ่มจากแขนซ้ายกันก่อนนะเราจะเอาแขนขวาวางบนเก้าอี้และแขนซ้ายหยิบน้ำหนักขึ้นมา1อัน set up ครับเท้าสองข้างจะอยู่เท่ากันเลยเนาะเท่ากันเลยงอเข่าเล็กน้อยพับก้นไปข้างหลังโน้มตัวครับ ดึงศอกเยื้องไปข้างหลังครับดึงคิดภาพว่าดึงเอาข้อมือไปที่เอวแล้วก็ดึงสะบักขึ้นและหายใจออกเราทำให้ดู12ครั้ง1ครับ2 3ส่วนหน้านะน่าจะไม่ก้มไม่เงยดึงเยื้องไปข้างหลังนี่สะบักหายใจออก4 5 6 7 8เกร็งท้องเกร็งก้นดีๆนะตัวไม่หมุนนะ9 10 11 12ครับโอเคแล้วก็เนื่องจากเนาะโปรแกรมของเราเนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับผู้หัดออกกำลังกายใหม่เราจะเน้นที่เขาเรียกว่าความทนทานของกล้ามเนื้อเสียมากกว่าความแข็งแรงจำนวนครั้งก็จะสูงนิดนึงครับแทบจะทุกท่าเลยเราจะทำอยู่ที่12ครั้งเป็นขั้นต่ำส่วนใครที่ทำต่อไหวจริงๆให้ทำไปจนครบ15ครั้งก็คืออยู่ที่ช่วงระหว่าง12ถึง15ครั้งนั่นเองเนาะพอทำข้างซ้ายเสร็จ12ถึง15ครั้งเราก็จะสลับมาเป็นข้างขวาด้วยจำนวนครั้งเท่าๆกันก็คือ12ถึง15ครั้งนะพอครบซ้าย12ถึง15ขวา12ถึง15พัก45วินาทีถึง1นาทีแล้วทำซ้ำอีก2รอบจนครบ3รอบนะครับนั่นคือ one arm dumbbell row โอเค ต่อมาครับท่าที่ 2 ท่านี้เป็นท่าที่หนุ่มๆหลายคนรอคอยอยู่หรือแม้แต่สาวๆแล้วแต่ละท่านี้จะเป็นท่าที่ฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อ pectoralis major หรือว่ากลุ่มหน้าอกนั่นเอง ท่านี้ชื่อว่า kneeling push up ครับ ทีนี้ท่านี้มีข้อควรระวังนิดนึงสำหรับคนที่มีอาการเจ็บข้อมือหรือกลัวเจ็บนะ แทนที่จะวางมือกับพื้นก็ให้ใช้ดัมเบล วางมือบนดัมเบลแทนนะครับ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะคุกเข่าเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราบางคนจะหันหน้าบางคนจะหันข้างให้ดูนะ สมมุติว่าเราเจ็บข้อมือหมดเลย3คนแล้วกัน ก็วางมือบนดัมเบลปึ๊บปึ๊บ มือครับมือเราจะกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย มือกว้างกว่าไหล่เล็กน้อยครับแล้วเราจะเกร็งก้นไม่ให้หลังแอ่น ไม่ให้หลังงอนะเกร็งก้นไว้และเกร็งท้องไว้เขมวท้องไว้ด้วยเหมือนทำแพลงเลยเนาะจากนั้นสิ่งที่เราทำคือเราก็จะงอศอกลงปุ๊บหายใจเข้าครับดันขึ้นหายใจออก 2 3เห็นไหมแขนจะกว้างกว่าไหล่เล็กน้อย 4 5ส่วนหน้าเราก็จะไม่ก้มไม่เงยนะกึ่งกึ่งก้มกึ่งกึ่งเงย 6อยู่ในลายธรรมชาติครับคอกับกระดูกสันหลังตรงกันเลย 7 8 9ขึ้นหายใจออก 10 2 ครั้ง 1 ครั้ง แน่นอนครบ 12 ครั้งแล้วใครรู้สึกว่าแรงยังเหลือๆก็ทำต่อไปจนครบ 15 ครั้ง แล้วก็เหมือนเดิมเลยเบรก 45 วินาทีถึง 1 นาที เอาแค่เกือบๆจะหายเมื่อย แต่ไม่หายเมื่อยสักทีเดียว แล้วทำซ้ำอีก 2 รอบให้ครบ 3 รอบนะครับ นั่นก็คือ kneeling push up ครับผม โอเค ต่อกันกับท่าที่ 3 ครับ ท่านี้ชื่อว่า seated dumbbell press หรือถ้าจะเรียกเต็มๆคือ seated dumbbell shoulder press ท่านี้เนี่ยสำหรับผู้ที่เริ่มหัดออกกำลังกายใหม่ ถ้าจะทำท่านี้ในเวอร์ชันยืนเนี่ยก็จะยากเกินไปเนาะ เพราะว่าเขาจะยัง ไม่เก่งในการประคับประคองสรีระ สัปดาห์นี้ครับเราก็เลยจะทำกันบนเก้าอี้ก่อน เพื่อตัดการใช้งานของกล้ามเนื้อช่วงล่างออกไปก่อน ให้เหลือแค่ช่วงบนล้วนๆเลยโดยเฉพาะ target ก็คือหัวไหล่นะครับสิ่งที่เราจะใช้ครับเราจะใช้เก้าอี้1ตัวเนาะ เก้าอี้เนี่ยถ้าจะเอาชัวร์ๆหน่อยก็เอาที่พนักพิงมันดีๆหน่อยเนาะ หรือถ้าใครที่พนักพิงไม่แข็งแรงจริงๆเนี่ยก็อย่าไปพิงมันครับ เพราะว่าจะมีโอกาสหงายหลังนะใช้ดัมเบล2อัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเลยครับ เราจะเอาดัมเบลขึ้นมาสูงเท่ากับหูตัวเอง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเลงนะ เลงให้กระดูกปลายแขนเราตั้งฉากนะครับ อย่าให้มันพับเข้ามาหาตัว อย่าให้มันอ้าจากตัวเนาะ ตั้งฉากเลย ดัมเบลสูงเท่าหู จากนั้นครับ ดันแขนขึ้น ปึ๊บ หายใจออก ดันจนต้นแขนอยู่ข้างๆหูเลย ก็คือเหยียดแขนสุดนั่นเอง 2 ลงหายใจเข้าครับ ลงจนดัมเบลสูงเท่าหู 3 ถ้าจะให้ชัวร์ๆจริงครับ ท่านี้ทำหน้ากระจกหรือแม้กระทั่งกล้องนะ 4 5ขึ้นหายใจออกอึ๊บ6อย่าลืมเกร็งท้องไว้ด้วยครับเพื่อไม่ให้ตัวโยกเยก7 8 9ขึ้นปุ๊บอยู่ข้างหูเลย10 2ครั้งขึ้นหายใจออก1ครั้ง เสร็จแล้วนะครับค่อยๆพับแขนปุ๊บวางที่ขาแล้วก็ถึงจะค่อยวางพื้นนะสำหรับใครที่ดัมเบลค่อนข้างเบาท่านี้สามารถทำได้ถึง15ครั้งเลยนะครับแล้วก็แน่นอนทำเสร็จ 12-15 ครั้งก็พัก45 วินาทีถึง1นาทีแล้วก็ทำซ้ำอีก2รอบจนครบ3รอบนะ โอเคต่อกันเลยกับท่าที่4ครับท่านี้ชื่อว่า close grip dumbbell press หรือว่าชื่อเต็มๆคือ close grip dumbbell floor press เราจะทำบนพื้นเนาะท่านี้ฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อ tricep คือกลุ่มกล้ามเนื้อต้นแขนที่อยู่ข้างหลังตรงนี้เลยนะตรงนี้ท่านี้ครับใช้ดัมเบลเบาๆ2อันเหมือนเดิมเราจะเริ่มจากค่อยๆนอนลงไปแล้วชันเข่าขึ้นมา ถือดัมเบลที่ข้างๆตัวครับหุบแขนเข้ามาให้แทบจะชนซี่โครงเลยเนาะแล้วแขนเราก็จะเป็นฉากขึ้นเพดานแบบนี้เลย สิ่งที่เราจะทำครับเราจะดันแขนขึ้นเพดานแล้วหายใจออก12ครั้งนะ3 2 1อึ๊บหายใจออกครับ1ลงมาปุ๊บข้อศอกกับแขนแตะพื้นเบาๆขึ้นหายใจออก2ลงเบาๆหายใจเข้าขึ้นหายใจออก3ครับลงปุ๊บแตะพื้นเบาๆหายใจเข้า4 5 6 7 8เข้าอึ๊บออก9 10 11ครั้งเดียวอึ๊บ เสร็จแล้ววางศอกปุ๊บแล้วก็ค่อยวางดัมเบลกับพื้น นั่นก็คือ close grip dumbbell floor press นะครับอย่าลืมนะเวลาวางแขนกับพื้นให้วางเบาๆอย่าให้กระแทกพื้นนะอย่าลืมนะครับพอทำครบ 12 ถึง 15 ครั้งพัก 45 วินาทีถึง 1 นาทีแล้วทำซ้ำจนครบ 3 รอบนะครับ โอเคต่อกันกับท่าที่ 5 ครับท่านี้จะฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อ bicep คือต้นแขนด้านหน้าทั้งข้างนอกและข้างในเราท่านี้ชื่อว่า standing dumbbell curl หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ standing underhand dumbbell curl นั่นเองนะเหมือนเดิมครับท่านี้ทำ 12 ถึง 15 ครั้งแล้วแต่ไหวนะเราจะหยิบดัมเบลขึ้นมา 2 อันครับ หันแบมือออกไปด้านนอกครับเอาปลายหัวดัมเบลด้านข้างไว้ที่หน้าข้างๆขาตัวเอง แล้วยืดอก ล็อกสะบักครับสิ่งที่เราจะทำคือเราจะงอแขนขึ้นมาและหายใจออกครับ3 2 1อึ๊บ1 2ความเร็วก็จะประมาณที่พวกเราทำกันอยู่นี่เลยไม่เร็วมาก3กึ่งกึ่งเร็วกึ่งกึ่งช้า 6 7 8ลงช้าปึ๊บขึ้นหายใจออก9 2ครั้ง 1ครั้ง ครบ12ครั้งปุ๊บใครยังแรงเหลืออยู่ทำต่อจนครบ15ครั้งได้เลยนะครับแล้วก็พักเวลาเท่าเดิมเป็นบล็อกของมันเลย45วินาทีถึง1นาทีแล้วทำซ้ำอีก2รอบจนครบ3รอบนะ ต่อกันเลยครับท่าที่6ครับท่าสุดท้ายท่านี้ชื่อว่า Air Squat หรืออีกชื่อนึงคือ Body Weight Squat นั่นเองท่านี้เป็นท่าฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อช่วงล่างท่าเดียวของวันนี้เลยสิ่งที่เราจะทำกับท่านี้สิ่งที่เราคาดหวังจากท่านี้ก็คือเราจะไปกระตุ้นการฟื้นตัวของกลุ่มกล้ามเนื้อที่เราเพิ่งใช้ไปเมื่อคราวก่อนก็คือกลุ่มขาและก้นเนาะให้มันมีการฟื้นตัวไวขึ้นโดยการใช้ซ้ำอย่างเบาๆนะครับ เหมือนกับเมื่อวันพุธเลยครับเราจะ set up เท้ากว้างผู้ชายนะกว้างประมาณหัวไหล่ตัวเองผู้หญิงกว้างประมาณสะโพกตัวเองหรือกว้างกว่าสะโพกหรือกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยแล้วหมุนปลายเท้าออกประมาณ5องศานิดเดียวมันจะแบะออกจิ๊บเดียวเพื่อเป็นการเลี่ยงมุมของกระดูกสะโพกนะจากนั้นครับมือจะไปข้างหน้าก็ได้เท้าเอวก็ได้หน้าอกไหล่ได้หมดเลยเนาะเราจะย่อก้นลงแล้วแบะเข่าออกครับย่อก้นลงจนก้นกับหัวเข่าสูงเท่ากันหรือก้นต่ำกว่าหัวเข่าเล็กน้อยเนาะย่อปุ๊บแบะเข่ายืนขึ้นดันก้นหายใจออกพร้อมกันครับผม3 2 1ย่อลงปึ๊บแบะเข่าขึ้นดันก้น ท่านี้ทำ20 ครั้งถึง30 ครั้งนะ2 3 4อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้5 6นี่ก็ได้7 8 10 15 16 7อีก2ครั้ง20นะครับใครไหวจริงๆทำต่อไป30 ครั้งเลยก็ยังได้เนาะแล้วก็เบรก45 วินาทีถึง1นาทีทำซ้ำจนครบ3รอบนะครับ สำหรับโปรแกรมวันนี้ยังไม่จบแค่ที่6ท่านี้นะวันนี้เราจะมีโปรแกรม cardio ต่อด้วยครับเป็นโปรแกรม cardio แบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะพอทำโปรแกรมนี้จบ6ท่าปุ๊บไปเดินต่อครับเดินแบบเดินธรรมดาเลยแต่ว่าเป็นเดินค่อนๆไปทางเร็วนิดนึงเราจะเดินกันที่เป้าหมายคือ ระยะทางนะใช้เอาระยะทางอิงนะระยะทาง 3.5 กิโลเมตรโดยที่จำกัดเวลาตัวเองให้เดิน 3.5 กิโลเมตรให้จบให้ได้ภายใน 35 นาทีนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็มายืดกล้ามเนื้อเนาะโอเควันนี้จบแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ